เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy อีกเช่นเคยนะครับและวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิว microphone XLR Dynamic นะครับจากทางแบรนด์ Zealsound นะครับที่มีชื่อว่า Zealsound เอ็ม ยู เซเว่น ครับ อ่ะดูจากหน้ากล่องนะครับก็น่าจะรู้ว่าแบบเอ๊ะมันคล้ายๆแบรนด์อะไรนะนะครับก็ไม่ต้องลุ้นกันนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับแพ็กเกจเนี่ยเหมือนกับตัว Shure เอ็ม วี เซเว่น เลยนะครับที่ผมแบบรู้เนี่ยเพราะว่าผมกำลังใช้อยู่นะครับแล้วก็เคยรีวิวไปในช่องด้วย ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกก็แบบเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นลักษณะเหมือนแบบกล่อง Shure เลยนะคือผมอะไปศึกษามานะครับคือแบรนด์ Zealsound เนี่ยก่อนหน้านี้คือเขาจะทำเป็น microphone จะเรียกว่าไงมี inspiration มาจาก Shure เอ็ม วี เซเว่น อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราเสียบตัว microphone เอ็ม ยู เซเว่น ของทาง Zealsound เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยนะครับก็ในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเห็นเป็นชื่อ เอ็ม วี เซเว่น ด้วยนะก็เอาง่ายๆว่ามันเป็นแบบ microphone inspiration อะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยทางตัวโรงงานเองเนี่ยรู้สึกเหมือนอยากจะ rebrand นะครับอยากจะทำแบรนด์ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเป็นชื่อ Zealsound เนาะเพราะว่าในตัวกล่องเนี้ยก็ยังจะไม่มีอะไรที่บอกว่ามันเป็นของ Zealsound เลยนะครับไม่มีประทับโลโก้ไม่มีอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับก็อาจจะดูเหมือนของก๊อปไปหน่อยนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกับราคานะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้คือมันไม่ใช่ของเถื่อนไม่ใช่ของก๊อปแล้วนะครับเขาทำแบรนด์ขึ้นมาแล้วนะครับก็ชื่อแบรนด์ Zealsound Store นะครับอันนี้คือแจ้งไว้ล่วงหน้าคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย microphone อันนี้พี่รีวิว microphone เถื่อนเหรอพี่รีวิว microphone ของก๊อปเหรอคือต้องบอกว่ามันไม่ได้ก๊อปแบบอย่างขนาดนั้นนะครับมันเป็นแบบ inspiration แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Zealsound เอ็ม ยู เซเว่น เนาะราคาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับแล้วแต่แอปพลิเคชันที่คุณสั่งซื้อสามารถซื้อได้ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee นะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ microphone Dynamic นะครับแล้วก็สามารถใช้ทั้ง USB แล้วก็ XLR ได้ microphone เจ็ดร้อยกว่าบาทใช้ XLR ได้คุณก็คิดดูแต่ว่าในการ test ในครั้งนี้นะครับผมจะ test แค่ USB เนาะเพราะว่าคือตอนนี้ผมอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาตัวมิกเซอร์นะครับมาด้วยก็เลยไม่สามารถใช้ XLR ได้นะครับก็ขออภัยแต่ผมคิดว่าหลายๆคนที่ซื้อไปเนี่ยก็น่าจะเอาไปใช้เป็นแบบ USB อยู่แล้วเนาะนะครับอ่ะสเปคง่ายๆนะครับก็เป็น microphone Dynamic นะครับ USB XLR แล้วก็มี one click mute นะครับก็คือกดทีเดียวสามารถ mute microphone ได้แล้วก็มี headphone jack นะครับมี built-in recording ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงเหมือนกันนะครับคือผมก็ไปศึกษามาก่อนเนาะก็ยังไม่เคยเห็นใครที่ทำแบบ built-in recording ได้คือ microphone ที่มัน record มีความจำอยู่ใน microphone อะไรเงี้ยนะครับเหมือนแบบเนี้ยไมค์ของ ดี เจ ไอ อย่างที่ผมใช้เนี่ยก็สามารถกดอัดเสียงนะครับให้มันอยู่ในนี้ได้เอาไว้ป้องกันแบบสมมติว่าเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วแล้วเมมเรา format ไปแล้วหรือว่าเกิดอุบัติเหตุทางการถ่ายเนี่ยนะครับมันก็ยังมีเสียงจากตัว microphone อยู่แต่ว่าของตัว เอ็ม ยู เซเว่น เนี่ยอันนี้คือเราก็ไม่รู้ว่ามันผมก็ไม่รู้กันว่ามันอัดยังไงแต่ว่าคือเขาบอกว่ามันมีฟังก์ชันนี้มาเนาะแล้วก็ plug and play นะครับ support XLR นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กับ มือถือได้ด้วยนะครับ Android iOS นะครับ Mac โอ เอส แล้วก็ Windows โอ เอส สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมา test กับ พี ซี กันเนาะนะครับตัวกล่องก็เป็นประมาณนี้ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า zealsound อยู่เลยนะก็จะเขียน podcast microphone นะครับ for podcasting อะไรเงี้ยนะ USB XLR แล้วก็ในตัวหน้ากล่องเนี่ยก็ไม่ได้เขียนด้วยว่าชื่อ เอ็ม ยู เซเว่น นะครับอ่าแต่ว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยครับมันก็เป็นชื่อว่า เอ็ม ยู เซเว่น นะสภาพกล่องก็สมบุกสมบันหน่อยนะครับน้องเดินเรือเดินทะเลมาโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแกะเลยแล้วกันนะ Target เนี่ยมันก็จะเป็นคนที่อยากได้ microphone ราคาหลักร้อยนะครับไปใช้งานเนาะเป็นไมค์ dynamic นะครับคุณภาพเสียงเนี่ยเออจากที่ผมไปฟังมาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปใช้งานกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเปิดกล่องออกมานะครับอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในจะมีอะไรให้เราบ้างเนาะเปิดมาก็เจอกับโฟมก่อนเลยนะครับอ่ะขออนุญาตเอากล่องวางก่อนนะครับคู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็บอกเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกทีเนาะนะครับนี่ก็จะมีบอกว่าเออต่อ XLR เป็นอะไรยังไงนะครับอ่ะประมาณนี้มี gain level นะครับแล้วก็ในส่วนของ microphone ตัวนี้เนี่ยมี noise cancelling มาให้ด้วยนะครับสำหรับการตัด noise แต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็น noise cancelling เกรดหลักร้อยอะนะครับเอาไปใช้งานจริงถามว่าเอาไปใช้งานได้ไหมสำหรับส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าไม่เปิดดีกว่าคือ noise cancelling เนี่ยถึงแม้จะเป็น microphone ราคาหลักพันนะผมก็รู้สึกว่าไม่เปิดดีกว่านะครับผมกล้าพูดเลยคือถ้าเกิดว่าคุณจะใช้คำว่า noise cancelling นะคือไปใช้กับพวกโปรแกรมดีกว่าอย่างเช่นเราใช้ Discord อย่างเงี้ยเออ noise cancelling ของ Discord อะคือมันช่วยได้ดีกว่าการที่เรามาใช้ noise cancelling จาก microphone นะครับยกเว้นคุณไปต่อ XLR อย่างเงี้ยอ่ะ XLR เนี่ยมันจะมีชิปมีอะไรเงี้ยในเรื่องของการตัด noise เรื่องของการรับเสียงที่ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะมาหวังว่าเฮ้ยมันมี noise cancelling ใน microphone อย่างเงี้ยมันจะเอาไปใช้งานได้แบบโอ้บ้านฉันติดริมถนนเสียงรถสิบล้อผ่านปังปังปังอย่างเงี้ยแล้วมันจะหายเนี่ยคือผมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับต่อให้เป็นหลักพันก็ไม่ได้นะก็มีแบบมีมาให้อ่ะเออมีมาให้แต่ว่าก็ใช้งานจริงไม่ได้หรอกนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ microphone ตัว microphone เนี่ยจะเป็น microphone แบบเป็นฐานนะครับก็จะไม่ได้มี mic stand มาให้นะก็จะมีฐานตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับใครที่ต้องการใช้ mic stand ก็ซื้อแยกนะจ๊ะโอเค microphone ก็มีวัสดุที่ดีอ่ะก็ข้อพิจารณาอย่างแรกนะครับ microphone dynamic แบบนี้ส่วนมากแล้วน่าจะแถมฟองน้ำมาให้นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีไม่เป็นไรราคามันเข้าใจได้นะครับแต่ว่าตัว microphone ผมบอกเลยนะดูดีมากคือมันเป็นการผสมผสานระหว่าง Shure เอ็ม วี เซเว่น กับตัว Rode นะครับ Rode Microphone Pro มั้งนะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะก็คือเป็นเนี่ยตรงเนี้ยมันมันเหมือนมากอะ inspiration นะนะครับแล้วก็ตัวหน้าตา microphone ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเป็นยังไงบ้างทุกท่านก็ลองดู วัสดุผมบอกเลยว่าไม่กองแกงราคาแบบเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยได้วัสดุแบบนี้ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเยี่ยมนะครับอันนี้คือกล้าพูดได้เลยนะเอออันนี้คือดีมากนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีฐานนะครับฐานเป็นอย่างนี้สกรูน็อตเป็นอย่างนี้แปลกดีนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับก็แถมมาให้ด้วยนะครับสกรูนะครับคือถ้าใครจะใส่ mic stand นะครับสกรูนี้ต้องมีนะห้ามทำหายนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรูกลมๆโบๆเงี้ยนะครับมันไม่สามารถเอาไปใช้กับ mic stand ได้นะครับก็ต้องมีอันนี้ไว้เนาะซึ่งสกรูนี้ก็เป็นพลาสติกนะอย่าไปหมุนแน่นเกินไปไม่งั้นมันจะแตกนะครับโอเคเราก็หมุนแล้วก็ แปะกับเพจอย่างนี้แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ แต่ว่าอันดับแรกเราไปดูที่ด้านล่างก่อน ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีแจ็ค สามจุดห้า นะครับ แล้วก็มี Type C แล้วก็มี XLR port อ่าด้านล่างจะเป็นประมาณนี้ ก็ยังดีที่ว่าให้เป็น Type C มานะครับในราคาหลักร้อยนะปัจจุบัน แต่ว่าปัจจุบันผมคิดว่ามันน่าจะต้องเป็น Type C หมดอยู่แล้วแหละเนาะนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ครับมี gain นะครับ มี mute เสียงนะครับ มีโหมด มี Echo นะครับ นี่ให้ดูอย่างนี้ ก็ตามชื่อเลยผมว่าท่านซื้อไปท่านก็น่าจะรู้ว่าครับว่าอะไรปรับเป็นอะไรยังไง วัสดุนะครับ พวกปุ่มกดต่างๆ ก็ตามเกรดนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับพลาสติก คือดูทรงว่าถ้าทำตกทีหนึ่งนี่น่าจะปลิวไปเลยนะ โอเคนะครับ ฐานรองก็มีบุฟองนุ่มมาให้นะครับ ข้างล่างแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็คือถ้าวางบนโต๊ะเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างมั่นคงนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันจะปลิวแต่อะไรอย่างใดนะครับอ่ะประกอบร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความสูงก็จากตัวโต๊ะถึงผมเนี่ยก็กำลังพอดีนะ ผมคิดว่ามันไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มนะ เออ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบใกล้ปากก็อาจจะต้องมีฐานเสริมหน่อยนะครับ ต่อไปสายนะครับ สายที่แถมมาในกล่องเนี่ยจริงไหมเนี่ย สายที่แถมมาในกล่องมีแค่สาย ยู เอส บี ซี กับ ยู เอส บี เอ ครับ อ่า ไม่มีแถมสาย XLR มาให้นะ อันนี้ก็ถามว่าเข้าใจได้ไหมก็เข้าใจได้แหละ แต่ว่าโดยปกติแล้วเขาน่าจะแถมมานะ เพราะว่าแบรนด์จีนหลาย ๆ เจ้าเนี่ยเขาก็แถมมาให้นะครับ เออ พวกสาย XLR แต่นี่ไม่มีนะ ต้องไปซื้อสาย XLR แยกนะ เออทำไมวะ สายก็เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับ สายค่อนข้างยาวนะ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูว่ามันยาวขนาดไหน สายก็ เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ สายสายค่อนข้างยาวมากๆนะ เออ นะครับ ก็เสียบกับ ยู เอส บี แล้วก็ไปต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะ เสียบแล้วก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไป test เสียงกันดีกว่า ฟังคุณภาพเสียงว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับ พวกต่างๆ แบบเอาแบบที่ผมใช้จริงๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราปรับตั้งค่าเสียงตรงไหน บางคนแบบไม่รู้ไงว่าปรับตั้งค่าเสียงตรงไหน แล้วก็รวมไปถึงว่าเรามาดูว่าชื่อที่มันจะปรากฏในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันจะเป็น เอ็ม วี เซเว่น หรือว่าเป็น เอ็ม ยู เซเว่น นะ เพราะจากที่ไปดูต่างประเทศมาเนี่ยนะครับ มันเป็น เอ็ม วี เซเว่น เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ
อันนี้คือโหมดปกติ คือเมื่อกี้ผมคิดว่า Echo ผมมันน่าจะเปิดด้วยเว้ยนะครับอ่าโหมดปกติเสียงเป็นประมาณนี้นะ ท่านลองฟังดู ทีนี้เปิด noise cancellation อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น noise cancellation นะครับนะเมื่อกี้เปิดโหมด Echo อันนี้คือไม่ได้เปิดละ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ noise cancellation ของเจ้าตัว Zealsound เอ็ม ยู เซเว่น ตัวนี้นะครับ ตัดเสียงลมได้ไหมนะครับ แบบใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองฟังดู ขออนุญาตกลับไปเปลี่ยนโหมดปกติอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะ เปลี่ยนกลับเป็นโหมดปกติเรียบร้อยนะครับ ปิดพัดลมแล้วเรียบร้อย ก็ไหนๆแล้วก็คือสรุปจบด้วยเสียงของตัว เอ็ม ยู เซเว่น นี้ไปเลยแล้วกันนะครับ โดยสรุปรวมแล้วนะครับ microphone ตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็น microphone ที่สำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ต้องพูดกันตรงๆเนาะ เพราะว่าผมก็บอกกับทางแบรนด์แล้วว่าเราเป็นคนที่รีวิวตรงๆนะครับ เหมาะสำหรับคนงบน้อยแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบเอองบอยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทเพราะว่าโดยปกติเนี่ยราคามันก็อาจจะลงไปอีกนะครับในช่วงแบบโปรลดอะไรเงี้ยเนาะก็ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทแล้วต้องการไมค์ dynamic ที่สามารถต่อ XLR ได้เป็น USB-C อะไรเงี้ยซึ่งณปัจจุบันเนี่ยไมค์ราคา หกเจ็ดร้อย ที่เป็นไมค์ dynamic แบบที่ต่อ XLR ได้เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ค่อยเจอนะครับส่วนมากจะเป็นราคาหลักพันต้นพันต้นๆเนี่ยคุณจะได้ไมค์คุณภาพที่ดีนะครับใช้งานได้จริงอะไรได้จริงหมดเลยนะครับแต่ไมค์ dynamic เนี่ยราคาพันต้นๆเนี่ยผมยังไม่เห็นนะที่แบบพันแบบพันเลยนะไม่ใช่พันหกพันเจ็ดอย่างเงี้ยพันต้นๆหรือต่ำกว่าพันเนี่ยผมยังไม่เจอนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่ามันมีไหมด้วยแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะมีน้อยนะครับไมค์ Zealsound เอ็ม ยู เซเว่น เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะในราคาต่ำพันนะผมว่าหายากนะครับไมค์ dynamic ที่ราคาต่ำพันมี XLR ได้ USB ได้แล้วก็คุณภาพเสียงที่ผมว่าโอเคนะดูจาก gain ดูจากกราฟที่แบบเนี่ยอัดอยู่เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มี noise เข้ามาแทรกนะฮะแล้วก็ gain ไมค์อะไรเงี้ยก็ทำออกมาได้ดีนะนะครับผมก็คิดว่าเออใช้แบบเนี้ยในการสื่อสารบางคนเขาไม่ได้ต้องการใช้แบบไมค์ที่มันดีอะไรมากไงคือมันดีกว่าไมค์หูฟังก็โอเคอะนะครับไมค์ Zealsound เอ็ม ยู เซเว่น ตัวเนี้ยมันก็นะครับสำหรับผมผมรู้ว่าเออต่ำพันเนี่ยซื้อให้ลูกให้หลานใช้อย่างเงี้ยคือโอเคอะนะครับไม่ไม่เกินมือเกินไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะใช้งานแบบดีกว่านี้อาจจะต้องเพิ่มเงินไปมากกว่านี้อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเออมันเป็น microphone แบบ budget อะนะครับอืมราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยคือซึ่งตอนแรกผมก็แอบแปลกใจนะว่าเฮ้ย Zealsound เป็นแบรนด์อะไรวะเอาจริงๆก็ผมก็เคยเพิ่งได้ยินครั้งแรกนะครับอ๋อเป็นแบรนด์ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เพิ่งจะมา rebrand นะครับเพิ่งจะมาทำแบรนด์เนาะก็ต้องบอกว่าต้องให้โอกาสเขานะครับเพราะว่าเราเห็นชื่อแบรนด์เราไม่รู้จักเนี่ยเราก็จะคิดว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าคือดูรีวิวเนี้ยผมบอกได้ว่ามันไม่ใช่ของกระหลงโปงแน่นอนนะครับโอเคมันอาจจะเป็นของที่ดูไม่ค่อยได้ยินชื่อแล้วก็ดูแบบคุณภาพคุณภาพดูจะเชื่อถือไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ยคุณก็ดูคลิปวิดีโอเนี้ยประกอบการตัดสินใจในการซื้อในงบราคาเท่านี้นะนะผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้มาหลอกขายคุณนะมันไม่ได้ซื้อไปแล้วแบบไม่ช็อตไม่ใช้ไม่ได้หลอกขายไม่ใช่แน่นอนนะครับ Zealsound เขามีแบรนด์แล้วก็ microphone ที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี้ยนะครับก็คุณภาพเนี่ยนะครับเหมาะสมกับราคาเป็น microphone budget นั่นเองนะครับโอเคก็ขอจบแต่การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจนะก็สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอผมได้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Official ไว้ให้นะครับทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับเท่าที่หาได้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรนะนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้เขานะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ครับก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับวันนี้ผมกับ Zealsound และ microphone เอ็ม ยู เซเว่น ตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ